กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบผมอีกครั้งนะครับกับช่อง PhooJump Channel นะครับผมคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Summoner War Chronicles นะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแนะนำมือใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามาเล่นหรืออาจจะมาเล่นได้สักพักแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการเซตทีม auto rune ให้สบายใจนะครับผมครับบางทีเราก็ต้องเล่นมือเนาะเหมือนผมช่วงแรกผมก็เล่นมืออย่างเดียวเลยเล่นมืออย่างเดียวเลยจนมาเจอวิธีในการจัด เป็นทีมเซต auto rune แบบสบายๆนะแล้วก็เพื่อนๆก็ไปนั่งดูหนังไปนั่งทำอะไรรอนะครับผม โอเค ทีนี้ในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกหมดเปลือกเลยนะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ทีมที่ควรใช้ใช้ประมาณไหน แล้วก็เซต rune ที่ใช้หรือที่ควรหามาตอนแรกมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผม หน้าตาเกมก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย ใครอาจจะยังไม่รู้ว่าระบบ rune คืออะไร ผมอธิบายเบื้องต้นนิดนึงละกัน ระบบ rune ก็เหมือนระบบการเพิ่มพลังตัว monster ของเราเนาะ นี่นะครับ เข้ามาที่ ตรงนี้นะครับ ตรง monster หรือตรง rune ก็ได้นะ แล้วกดข้างล่างซ้ายล่างตรงนี้นะครับ กดแค่คำว่า rune เห็นไหมครับ นี่ก็คือ rune นั่นเอง แล้วทีนี้เขาก็จะมีบอกแต่ละประเภทของ rune ด้วยเนาะว่ามีอะไรบ้าง Energy Guard Blade Rage Fatal Swift Focus Endure แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยเริ่มแรกเราควรหา rune อะไรมาใช้ในการฟาร์ม rune นะครับผม ผมก็จะแนะนำอย่างนี้นะ การฟาร์ม rune เนี่ยเมื่อเพื่อนเล่นไปสักพักมันจะมี dungeon สำหรับฟาร์ม rune อยู่นะครับ ด้านซ้ายมือเนาะตรงคำว่า Path of Growth หรือว่า เหมือนแบบการเติบโตเนาะผมไม่รู้ภาษาไทยเขียนว่าอะไรเนาะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะมี 3 อันนะครับผมกดอันกลางนะครับ ก็คือเส้นทางแห่งการผจญภัยเนาะกดเข้าไปนี่นะครับก็คือการฟาร์ม rune นะครับผมจะมี หลายหลายแบบมากเลยเนาะแต่ละตัวก็จะให้ rune ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่น ตัวแรกเนี่ย Queen Spider Nest เนี่ยก็จะให้ rune ในส่วนของ Energy กับEndurance นะครับผมก็คือ rune เลือดแล้วก็ rune ต้านทานนั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือพี่เข้ตัวนี้เลยนะครับผมเรียกมันว่าจระเข้นะเพราะมันก็เหมือนจระเข้แหละนะครับจริงๆมันคือ Tiegrad's Cape นะครับผมก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยแปลว่าอะไรนะ อันนี้นะครับมันจะให้ rune ในส่วนของ Rage Blade นั่นเองนะครับผมก็คือ blade rune เนี่ยเมื่อใส่ครบ 2 ชิ้นเนี่ยเราจะได้รับ monster ที่สวมใส่จะได้รับ Critical Rate เพิ่มขึ้น 12%นะแล้วก็ rage rune เนี่ยครับจะได้ Critical Damage 40%นะครับผมเกมนี้นะครับ Crit Damage เยอะมีผลเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีตั้งต้นของตัวที่ใช้ก็มีผลเช่นกันนะครับผมก็คือให้เพื่อนๆมาฟาร์มกันในนี้นะก็ต้องค่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เลเวล1นะครับก็จะเป็น rune ธรรมดา rune เขียวธรรมดาเลยเพื่อนๆก็ค่อยๆตีขึ้นมานะครับตีขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยแต่ทีเนี้ยเวลาตีช่วงแรกๆเนี่ย เนื่องจากพลังเราไม่ได้สูงมาก ผมแนะนำว่าก็ค่อยๆตีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าตัวละครไหนที่ควรเอามาหามาใช้ฟาร์ม rune ในช่วงแรกนะ จนตอนนี้ผม ฟาร์มได้อยู่ที่ระดับ 14 นะครับ หรือเลเวล 14 นั่นเอง บางคนนี่ก็คือเขาไป 15 กันแล้วนะ แบบชิลๆเลยเนาะ ผมก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ก็ชั้น 14 นะครับ ก็จะได้เป็นตั้งแต่ชั้น 12 เป็นต้นไปเราเริ่มได้ rune ทองแล้วนะครับ ก็คือ rune Legendary แล้วนะ rune H ก็คือ rune ที่เป็นสีม่วงเฉยๆนะครับ ถามว่า 2 อันนี้ต่างกันยังไงก็ ความแตกต่างของ rune 2 แบบไม่ว่าจะเป็น Legendary หรือว่า rune ม่วงเนี่ย rune Heroic นะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับผม กดเข้ามาที่ rune ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง rune Legendary กับ rune Heroic ต่างกันยังไงนะครับ เมื่อกดไปที่ rune Legendary นะครับ เห็นไหมครับ rune หรือ rune ตำนานนั่นเองนะ มันจะมี op อยู่ทั้งหมด 4 แถวเห็นไหม ซึ่ง op เนี่ยก็จะมีสีบอก C A B S เห็นไหมครับ C ก็คือระดับ rare เนาะ คือ status ระดับ rare ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้สูงมาก พอเกิน 5%ขึ้นมามันก็จะเป็น A อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น B ก็คือดีมากๆ ดีดีในระดับหนึ่งละ แต่ S คือดีที่สุดนะครับผมก็คือเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีอยู่ 4 แถวเห็นไหม ถ้าเป็น rune Legend นะครับ แต่ถ้าเป็น rune ม่วง มันจะได้มาแค่ 3 แถวนะ มันจะได้มาแค่ 3 แถว นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ส่วน status ด้านบนเนี่ยเหมือนกันนะ ต่อให้อัพเต็มเวล15 แล้วก็เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยพอเพื่อนอัพเนี่ยเพื่อนก็จะได้ status ครบ 4 แถวอยู่ดีนะครับ แต่ว่า rune Legend ดีกว่ายังไง คือการอัพขั้นเนี่ยมันจะมีการบวก status เพิ่มขึ้นนะครับผมทุกๆ3เลเวลอย่างเช่นบวก3บวก6บวก9บวก12 และตันที่บวก15 นะ แต่บวก15เนี่ยจะไม่มีการเพิ่ม stat ด้านล่างแล้วนะครับผมจะมีแค่ 3 6 9 12 ทีนี้สมมติว่าผม เอา rune ม่วงมาอัพอ่ะ rune ม่วงมี 3 แถวใช่ไหมเมื่อเพื่อนอัพไป ถึงบวก10บวก12เนี่ยมันจะเพิ่ม status มา 1 แถว มันเสียรอบครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่ามันเสียรอบ หมายความว่ายังไง หมายความว่าการที่เพื่อนๆ ตี rune เนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้แบบ crit damage เพิ่มขึ้นมา 4 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมเพื่อนๆเอา rune ม่วงมาตี เพื่อนๆจะได้ crit damage เพิ่มขึ้นมา 3 ครั้งแทนอะไรประมาณนี้มันเสียไปรอบหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเลยนิยมใช้ rune ทองในการ ตีมากกว่านะครับ แต่ทรัพยากรที่ใช้ก็ใช้เยอะกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับ บางครั้งเนี่ยแค่ rune ฟ้าเราก็สามารถใช้ได้แล้วนะ status อาจจะไม่ได้สูงเท่า rune ม่วง แต่มันก็ทดแทนกันได้ในช่วงแรกนะครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้หา rune 5 ดาวฟ้ามาใช้ก่อนเนาะช่วงแรกแล้วก็ ตีบวกสักเซตหนึ่งก็ได้ แต่ไม่ต้องบวก 15 นะครับ มันเปลืองเนาะบวกสัก 9 บวกสัก 12 ก็ยังดีนะครับผมให้เรามี damage ยืนไหวต่อนะครับผมเพื่อเอาไปตีบวกต่อไปนะครับ โอเค ทีนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับ rune เซตแรกเนี่ยก็คือ rune Rage Blade เนาะเพื่อเอา crit rate แล้วก็ crit damage ในการฟาร์มนะครับ ทีเนี้ย เราจะจัดทีมยังไงนะ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวแรก ๆ ที่เราควรจะมีนั่นก็คือจินไฟเนาะจินไฟนี่เป็นตัวที่เก่งมากนะครับ เพราะว่า skill เขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยก็คือการขโมย buff นั่นเองนะก็คือ steal buff มาได้นะครับ แล้วก็มีการเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามากดอ่านตรงนี้ได้นะ มันจะบอกว่า skill แต่ละ skill ทำอะไรได้นะครับผมอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือใบเนาะใบ8วินาทีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ ทำให้ลด def ลงนะครับ 20 วินาทีเลยนะ ซึ่งเยอะมากแล้วดู damage เลยครับ 995%อันนี้คืออัพเลเวลเต็มแล้วนะของผม แต่ถ้ายังอัพไม่เต็มก็ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ 3 เกอร์ฟาร์มก็ได้นะ ทีนี้เนี่ยอ่ะ แล้วเราควรจะอัพอะไรดี ตัวแรก อย่างเช่นจินไฟเป็นตัว 5 ดาวเนาะ เพราะฉะนั้นการทำมันจะทำยากหน่อย แต่ช่วงนี้มันมีกิจกรรมตรงนี้อยู่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ เหลือแค่ 2 วันเองเนาะ เนี่ย Shell Collection ตรงนี้ก็ครับเก็บจอบ แล้วก็มาฟาร์มเจ้าตัวหอยเนาะเพื่อหาจินน้ำนะ จินน้ำนี่ก็สำคัญเช่นกันนะ แต่ว่ามันจะได้เศษมาอัพสามารถเอาไปอัพ skill ได้ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายที่แจกเดวิมอน5ดาว เพื่อเอาไปอัพ skill จินไฟด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่ผมจะใช้เนาะเวลาลงฟาร์ม 5 ดาวแบบสบายๆฟาร์มรูน5ดาวแบบสบายๆนะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้ทุกคนต้องใช้แน่นอนครับ นั่นก็คือเจ้าแมวลมหรือ naomi นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมแนะนำให้อัพ skill ตันไปเลยเนาะ ช่วงแรกๆเนี่ยของแจกมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆจะได้เจ้าตัวเดวิลมอนนะครับ เดวิลมอนหน้าตาแบบไหนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เดวิลมอนหน้าตาแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ เป็นตัวสีดำๆนะครับผม อย่างนี้ก็คือใช้อัพ skill ได้เลย1เลเวลนะครับผม แต่ว่าการอัพ skill เนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราไม่สามารถเลือกได้นะว่าเอ้ยอยากให้ skill เนี้ยมันขึ้นเลเวลก่อน หรืออยากให้ skill นี้มันขึ้นเลเวลก่อน เพื่อนๆกดปุ๊บเพื่อนๆกดอัพปุ๊บมันจะสุ่มเลยว่ามันจะอัพ skill ไหนนะครับผม ก็ใช้พอสมควรเนาะ เพราะฉะนั้นแรกผมก็อัดเลย อัดเจ้าตัว naomi ให้ตันเลยนะครับ เพราะว่า skill ของ naomi เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ อย่างเช่น skill นี้นะครับผม skill เนี้ยทำอะไรได้อันนี้เป็น passive นะครับ ตอนปลด Awaken นะก็คือการปลดดาวตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆปลดไปถึงแบบ 5 ดาวแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็น naomi นะหรือว่าดาวเป็นสีม่วงกันเอง แล้วมันจะได้ passive ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมก็คือการเพิ่มตัว crit rate และ crit damage นะครับ แล้วทีนี้มันเพิ่มได้ยังไง การเพิ่ม crit rate และ crit damage ของ naomi นะครับ เพิ่มขึ้นจาก status harmful effect ก็คือ status ที่เป็นแบบ debuff นะครับ ขึ้นบน target อีกฝ่ายนะครับ ยิ่ง debuff เยอะอย่างเงี้ย มัน crit rate กับ crit damage ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะตามไปด้วยนะครับผมอย่างเช่นเห็นไหมมันบอก per target harmful effect เนี่ย crit rate เพิ่มตั้ง 15% crit damage เพิ่มขึ้น 20%เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี crit rate หรือ crit damage เท่าไหร่มันก็จะเพิ่มไปตามนี้เลยนะครับผม ส่วน skill ต่อมานะครับเป็น skill ที่ก็แค่กระโดดเตะนะครับผมเตะแต่ว่าทำให้เกิดสถานะผิดปกติเห็นไหมเมื่อเกิดสถานะผิดปกติปุ๊บ buff ตัวนี้จะทำงานอีกเห็นไหมครับก็จะเพิ่ม crit rate 15%แล้วก็ crit damage 20%ให้นะครับอันนี้ก็จะให้สถานะที่เป็นเลือดไหลเนาะซึ่งความแรงเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับที่เลเวล1อยู่ที่ 414%แต่ที่เลเวล5ถ้าเพื่อนๆอัพ skill ตัน และผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเล่นมาเรื่อยๆยังไงก็อัพตันแน่นอนนะครับ 829% นะ เยอะมาก ก็คือสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยพลังโจมตีตีสัก 3,000 นี่ 829% ประมาณ 8 เท่า 3,000 คูณ 8 ก็ 20,000 กว่าแล้วนะครับผม แต่ skill ที่ใช้หากินของเจ้าตัว naomi คือ skill นี้ครับรูปหมัดนั่นเองนะครับท่านี้นะครับ เมื่อ เราโจมตีเนี่ยมันทำ damage ก็คือ 829.6%เช่นกัน แล้วก็เพิ่ม crit damage เพิ่มขึ้นด้วยนะก็แสดงว่า crit damage เราเท่าไหร่มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก พร้อมทั้งให้ status ผิดปกติกับบอสนั่นก็คือลดพลังโจมตีบอสเป็นเวลา 16%ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตีปกติธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือตัวแบกของทีมเลยนะ ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยตัวแบกของทีมอย่างแน่นอนนะครับผม ก็พยายามอัดเลเวลให้มันตัน up เนี่ยถ้าถามว่าตัวแรกควรทำอะไรก็เนี่ยครับ นอกจาก 3 เกลอแล้วเนี่ย ผมแนะนำแมวลม แมวลมเป็นตัวที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม แล้วก็พยายาม awake ให้ได้เยอะที่สุดเนาะ ตอนนี้ผมก็ awake มาถึง 14 ดาวละ ใกล้จะอีกดาวเดียวเองเนาะ แต่ว่าผมยังไม่มีเศษของแมวลมนะครับผม การใส่ rune ของแมวลมใส่ยังไงดีนะสำหรับผมนะ ผมจะใส่เป็น 2 blade 4เหล็กนะครับผม ก็คือตามเซตของมันเลยเนาะ blade ใส่ 2 ชิ้น แล้วก็เหล็กใส่ 4 ชิ้นนะครับผม ทีนี้แมวลมเวลาเลือก status เลือกแบบไหนดีนะครับ ผมให้เนี่ยหนึ่ง ถ้าเพื่อนยังไม่เข้าใจระบบ rune เนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ rune มันจะมี 6 แถวเห็นไหม1 2 3 4 5 6นะครับผม ก็จะมีบนเนี่ยครับเฉียงขวา เฉียงล่าง ล่าง เฉียงซ้าย เฉียงซ้ายขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ย rune หมายเลข1นะครับ แล้วก็ rune หมายเลข3แล้วก็ rune หมายเลข5ดูตรงนี้นะครับ ดูเลเวลตรงนี้นะครับ เอ้ยดูหมายเลขตรงนี้นะครับ เป็น rune ที่ fix ค่า status นั่นก็คือ หมายเลข1เนี่ยยังไงข้างบนก็เป็น Attack แน่นอน 100%นะ ส่วนขวาล่างยังไงก็เป็น Def 100%นะครับผม แล้วก็ซ้ายล่างยังไงก็เป็น HP 100%อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกเลยสมมติ 135 แต่ทีเนี้ย status รองเราควรเอาเป็นอะไร ผมแนะนำ3ตัว Crit Rate Crit Damage และ Attack นะครับผม แต่ผมให้น้ำหนักไปทาง Attack กับ Crit Damage มากกว่านะ เพราะว่าเจ้าแมวลมเขาไม่จำเป็นต้อง Crit Rate สูงมากจนเกินไปนะครับผม เพราะว่าเขามี buff ที่เอาไว้เพิ่ม Crit Rate ของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำ Crit Damage เขาให้เยอะก็พอนะ ผมแนะนำที่ขั้นต่ำก็ประมาณสัก 180%ขึ้นนะ ตอนนี้ผม Crit Damage 224%แล้วก็ถือว่าเยอะมากๆแล้ว แต่ว่า Attack ยังต่ำอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยนอันนี้ออกนะครับ คือถ้าตอนแรกไม่มีเนี่ยใช้เป็น Crit Damage ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้า Crit Damage เราทะลุ 200 ไปแล้วนะผมแนะนำเปลี่ยนไปใช้ Attack จะแรงกว่านะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้ status รองอย่างที่ผมบอกก็เอา Crit Rate Crit Damage และ Attack นะ หรือว่าเอา Crit Damage อย่างเดียวก็ได้นะครับผม เน้นไปที่ Crit Damage กับ Attack นะครับผม ให้พลังโจมตีเพิ่มให้ Crit Damage เพิ่มแบบนี้จะดีที่สุดนะครับ ส่วน rune 246 เนี่ยมันจะเป็น rune ประเภทเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างที่ผมบอก 246 เนี่ยผมแนะนำเป็นเบอร์2เนี่ยผมจะใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่มี Crit Rate หรือ Crit Damage นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหา Attack เปอร์เซ็นต์มาใส่นะครับ แล้วก็หาออฟรองเป็น Crit Damage หรือว่า Crit Rate ก็ได้นะครับ ส่วน rune 6 rune หมายเลข6เนี่ยผมแนะนำเอ้ย rune หมายเลข4เนี่ยขออภัยนะครับ ผมแนะนำเป็น crit damage ไปก่อนนะช่วงแรกๆนะ เพราะว่าตัวเราอาจจะไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นแบบ crit damage เราอาจจะไม่ได้ตันขนาดนั้น เพราะว่าเรายังหา rune ที่ดีมากไม่ได้เนาะ ก็แนะนำเป็น crit damage ไปก่อนเพราะมันให้ crit damage เยอะนะครับ ส่วนซ้ายบนนะ ผมแนะนำใส่ attack เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วก็ออฟลองเป็น crit damage เช่นกันนะครับผม ส่วน 135 ก็หาเป็น crit rate crit damage attack แค่นั้นเองนะครับ พยายามหา 3 ตัวนี้ให้ได้นะ ยิ่งหาได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย status อันนี้มันจะยิ่งเก่งขึ้นมาเท่านั้นนะครับผม มันต่อยแป๊บเดียวบอสก็ตายแล้วนะ แรงมากๆเลย ทีนี้ตัวต่อไปที่ควรจะหานะครับผมในการฟาร์ม rune ตัวต่อมาก็คือฮาปี้มืดนะครับ อันนี้ผมเรียกเป็นทีมดูโอเลยนะ ทีมดูโอเลยฮาปี้มืดนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งตัวที่เก่งมากๆเช่นกันนะครับผมเรามาดู skill มันก่อนดีกว่า skill ของฮาปี้มืดนะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว 3 ดาวนะ แต่เก่งมาก เก่งกว่าตัว 5 ดาวอยู่จริงๆนะบางที คือช่วงแรกเราอย่าเพิ่งไปรีบทำ5ดาวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทรัพยากรมันมีจำกัด นะครับ แล้วการที่เราจะทำ5ดาวให้มันสุดได้ หรือทำให้มันเก่งได้เนี่ย เราจะต้อง awake ให้มันเยอะๆอีก แล้วเก็บ skill ให้มันเยอะๆอีก ซึ่งการเก็บ skill ต้องใช้เดวิลมอน5ดาวหรือเศษมันเศษของตัวมันเองอีกนะครับ ซึ่งการเปิดได้ 5 ดาวซ้ำเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากแล้วเนาะ ยกเว้นคนดวงดีมากๆนะ เปิดได้ซ้ำรัวๆเลย แต่ต้องซ้ำตัวเดิมนะ แต่เป็นธาตุอื่นก็ได้ เอามาอัพ skill ได้นะครับ โอเค มากลับมาที่ฮาร์ปี้มืดนะครับ skill ของฮาร์ปี้มืดนี่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะ skill นี้นั่นเองนะครับผม มันมีโอกาส 70%ที่จะทำให้ Defense ของเป้าหมายเนี่ยลดลงไปเวลา 20 วินาทีนะครับ และ เมื่อเราใช้ ท่านี้นะครับ damage ที่เราได้รับก็จะลดลงไปด้วยทำให้บอสตีเราลงไปอีก ตีเราเบาลงไปอีกนะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill นี้เป็น skill สำคัญมากๆนะครับฮาร์ปี้มืดในการฟาร์ม rune ผมแนะนำก็คือจะให้เขาเน้นใช้ skill นี้เป็นหลักเนาะเพื่อทำการลด def แล้วเอาแมวมาต่อยรัวๆแค่นั้นเองนะ แต่ skill นี้ก็แรงเช่นกันนะครับ skill นี้ก็แรงนะครับ1ฮิตเนี่ยมันจะอยู่ที่ 408%และทีนี้มันทำ2ฮิต ก็เท่ากับ 800 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว แรงเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้คือ the แบกของทีมในการฟาร์ม auto rune เลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ฮาร์ปี้มืดนะครับผม rune ที่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ยังแบบหา rune ดีไม่ได้มากนะครับ ผมแนะนำใส่ rune อะไรก็ได้นะ แต่ขอให้ฮาร์ปี้มืดเลือดเยอะๆก็พอทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเห็นในตอนที่ผมไปตีกับ บอสนะครับผมสังเกตดูว่ามันจะตายก่อน คือบางทีอ่ะคือฮาร์ปี้มืดมันเป็นตัวที่บางค่อนข้างบางมากๆเลยสำหรับผมนะ ถ้าผมเคยไปใส่4 rage 2 blade แล้วเนี่ย มันก็ยังบางอยู่ดีนะครับ มันก็บางนะผมก็เลยมาใส่เลือดเฉยๆเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจากฮาร์ปี้มืดไม่ใช่ damage หลักนะ แต่คือ skill นี้เฉยๆ ขอให้มันยืน skill ทำ skill นี้ได้เพื่อให้บอสตีเราเบาลงและ ลดเกราะป้องกันของบอสได้เพื่อให้แล้วก็ให้น้องแมวลมเนี่ยมาอัดรัวๆให้บอสตายไวที่สุดนะครับ ทีนี้ตัวที่ 3 ที่เราควรจะใช้มีอะไรนะครับผม ผมแนะนำเป็นจินไฟนะ ถ้าเพื่อนๆมีนะ แล้วพยายามอัพให้มันได้เยอะๆที่สุดนะครับผมจินไฟ เพราะว่าเขาจะลบ buff ของบอสนั่นเอง นะ ลบ buff ของบอสแล้วก็ลดเกราะป้องกันด้วยนะครับผมทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็ทำให้ buff ที่บอสมีอยู่เนี่ยหายไปด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย แต่ถ้ายังไม่มีจินไฟใช้อะไรแทน ก็ใช้เป็นการูด้าแสงไปก่อนก็ได้ หรือการูด้าน้ำก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเอามา heal นะครับผมแล้วก็ลด cooldown นะ อะไรประมาณนี้นะครับ จินไฟก็จะใส่เป็นเหล็กเบสเหมือนกันนะ ส่วนการูด้าเนี่ยใส่เป็น rune HP นะครับผม rune อะไรก็ได้ที่เพิ่มเลือดได้นะ แต่พอดี rune ตอนนี้ผมเอาไปใส่อยู่ที่ ฮาปี้มืดอยู่นะครับผม ขอแค่เลือดเยอะๆก็พอนะครับสำหรับการูด้านะ การูด้าแสงเนี่ยข้อดีของมันถ้าเพื่อนๆมีควรปั้นอย่างยิ่งเลยนะครับผมเพราะว่าข้อดีก็คือทุกตอนที่มัน heal เนี่ย มันจะคืนชีพให้ตัวที่ตายได้ด้วย อย่างเช่นแมวลมผมตายแต่การูด้าแสงผมยังอยู่ เมื่อผมกด skill นี้ปุ๊บเมื่อ skill นี้ทำงานเนี่ย แมวลมผมจะฟื้นขึ้นมานะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะ แต่ว่าทีเนี้ย ความแตกต่างระหว่างการูด้าแสงกับการูด้าน้ำตอนแรกผมก็สงสัยเฮ้ยใช้ตัวไหนดี การูด้าแสงกับการูด้าน้ำทำงานต่างกันตรงการ heal นะครับ การ heal ของการูด้าแสงเนี่ยจะ heal ตาม Max HP ของ monster ตัวนั้นๆนะ แต่การ heal ของการูด้าน้ำเนี่ยจะ heal ตาม Max HP ของตัวมันเองนะครับ หมายความว่ายิ่งเลือดมันเยอะ มันก็ได้ยิ่ง heal แรงอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ก็คือยิ่งเลือดเพื่อนๆเยอะ มันก็ได้ยิ่ง heal แรงไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เซตประมาณนี้เนาะแต่ถ้าผม require จริงๆก็คงเป็นจินไฟ แมวนะแมวลมขอไปครับ แล้วก็หาปีมืดนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ อันนี้ก็คือการใส่ rune เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการจะแบบ ฟาร์ม rune รัวๆนะ ตอนแรกผมก็ฟาร์มมืออย่างเดียวฟาร์มมืออย่างเดียวเลยนะครับผม ทีนี้อ่ะหรือผมลองไปฟาร์มให้ดูแล้วกันอ่ะกดเข้าไปเลยครับ Path of Glow ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เส้นทางนะผจญภัย ผมแนะนำก็คือพยายามไต่ไปเรื่อยๆนะครับ เอาที่ตัวเองไหวเนาะคืออย่าไปไต่เกินตัวเหตุผล เพราะว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนเพื่อนๆไต่เกินตัวเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม rune ผมเต็ม ผมขอเคลียร์ rune ก่อน พอดีว่าเพิ่งฟาร์มไป ผมก็ย่อยไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปลงให้ดูเนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่าไปลงเกินตัวเยอะเกินไปนะครับ พอกดเข้ามาเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าเป็น slightly hard หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยด้านบนตรงนี้นะ ทีเนี้ยเห็นไหมครับ อันนี้มัน 320,000แต่ผม 2,800 มันอาจจะพอไหวเนาะแต่อาจจะต้องเล่นมือไปก่อนนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าของเพื่อนตรงเนี้ยเป็นสีแดงอย่าไปฟาร์มนะครับ เพราะว่ามันจะติด debuff หรือบทลงโทษนั่นเอง บทลงโทษนั้นก็คือเพื่อนๆจะตีเบาลง 25%และโดน damage แรงขึ้น 25%เลยนะครับผม ไม่คุ้มนะครับ เอาฟาร์มเท่าที่ตัวเองไหวเนาะอย่างเช่นผมจะฟาร์มชั้น 14 ผมก็กดเข้าไปเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ ทีมที่ผมใช้ก็คือแมวลม จินไฟและ ฮาปี้มืดนะครับ ส่วนอาวุธ นะอาวุธผมแนะนำเป็นอาวุธธาตุไฟหรือไม่ก็ธาตุลมก็ได้นะครับสำหรับออเบียเนาะ กดเข้าไปเลยนะ ปึ๊บ อันนี้คือผมเล่นจบไปแล้วเนาะมันก็เลยมาอยู่ที่ save point เลยนะครับ ทีนี้นะครับเวลากดตั้งนะครับ ผมแนะนำกดค้างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วปิดอันที่2ไปนะครับ ผมปิด Soul Link อันที่2ไว้นะครับ เพราะว่าการเปิด Soul Link อันที่2เนี่ยมันจะทำให้แมวลมของเราใช้ skill หมายเลข3ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้นะ เราเน้นต่อยรัวๆพอนะครับผมเห็นไหมครับเลือดบอสไหลเป็นน้ำเลยเห็นไหมต่อยรัวๆเห็นไหมแป๊บเดียวตายแล้ว เนี่ยครับทำให้เพื่อนๆ auto ได้แบบสบายใจเลยนะครับเริ่มเพื่อนก็กด ตั้ง repeat ไปเลยเนาะเนี่ยครับวิธีการตั้ง repeat ก็กดตรงนี้ครับ repeat battle นะครับแล้วก็กดว่าจะเอากี่รอบแค่นั้นเอง แต่อันนี้ตัวผมหมดเนาะ แล้วเราก็พอจบหนึ่งตาผมก็มานั่งคัดดูว่าเอาอะไรดีอย่างเช่น นี่ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าอันนี้มันได้ HP 100% ผมเจอ crit rate อย่างเงี้ยผมก็อาจจะไม่เอาเนาะเพราะผมหา crit damage ละผมก็ย่อยทิ้งไปเลย จะได้ไม่เปลืองช่องนะครับนี่เห็นไหมเจอ crit rate อีกแล้วนะครับย่อยทิ้งไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่บางเพื่อนก็ควรจะเก็บไว้ก่อนเนาะพอดีผมฟาร์มได้มาเยอะมากๆแล้วผมก็เลยย่อยทิ้งได้ เห็นไหมครับสบายมากๆเลยนะครับ การจัดทีมฟาร์มเนาะแล้วพอเพื่อนๆปล่อยฟาร์มปุ๊บอาจจะฟาร์มสัก 20 รอบอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไป นั่งดูหนังหรือนั่งอะไรด้วยนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีพลาดตายได้นะผมไม่ได้การันตี 100%ว่ามัน auto ได้ตลอดนะครับ แต่ว่า มัน auto ได้เกิน 50%ละกันนะบางทีมันก็ตายแล้วต้องกด retry ใหม่เพราะบางทีแบบเหมือนมันออก skill ไม่ทันหรือว่าอยู่ดีบอสมันก็หวดแรงมากๆอะไรประมาณนี้นะครับผม และทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ้ยแล้วผมจะไปเอาไอ้ของไอ้ตั๋วฟาร์ม rune มาจากไหนเยอะแยะนะครับ ค่อยนำอันดับแรกนะครับ หากเพื่อนๆเป็นสายเติมน้อยนะ ผมแนะนำเติมพาสตัวนี้นะครับผม พาสตัวนี้ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันก็คือเห็นไหมครับคูณ2 Path of Glow นะครับเห็นไหม เนี่ยเมื่อเพื่อนลง dungeon ที่เป็น dungeon ฟาร์ม rune เนี่ย หรือว่า dungeon ที่ฟาร์มวุฒอะไรอย่างเงี้ย6รอบนะครับ ไอเทมที่ drop จะคูณ2ทั้งหมด 6 รอบนะ ทุกวันทุกวันนะครับ เกมนี้รีตอนเที่ยงคืนนะครับ คูณ 2 6 รอบนะครับ แล้วก็การฟาร์ม essence เพื่อไปอัพตัวเช่นกันนะ คูณ 2 ทั้งหมด 3 รอบนะครับผม อะไรประมาณนี้แล้วก็คูณ 2 ในส่วนของอีเวนต์ด้วยนะ ซึ่งอีเวนต์ล่าสุดตอนนี้ก็คืออีเวนต์ที่ใกล้กำลังจะหมดแล้วเนาะอย่าลืมไปฟาร์มมันด้วยนะครับ ก็คืออีเวนต์เก็บหอยตรงนี้เนาะเห็นไหมครับว่ามันจะมีคูณ 2 ตรงนี้ด้วย ผมแนะนำเติมแพ็คนี้ไปด้วยละกันนะครับ ก็ประมาณ 300 กว่าบาทเนาะไม่แพงมากนะครับ ไม่ต้องไปเติมหนักอะไรขนาดนั้นเนาะเราไม่ได้เราเล่นเรื่อยๆได้นะครับสำหรับสายเติมน้อยนะ แต่ถ้าสายฟรีไม่เติมเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ ก็ฟาร์มต่อไปได้นะครับ โอเค ทีนี้ การฟาร์ม rune เนี่ยมันจะฟาร์มได้ 6 รอบต่อวัน แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะให้ฟรีมา 6 รอบทีนี้การที่เพื่อนๆจะฟาร์มต่อไปได้อีกเพื่อนๆต้องใช้เจ้าตัว ticket ตรงนี้นะครับ แล้ว ticket ตรงนี้ได้จากไหนนะครับ ticket ตรงนี้ได้จากตรงนี้นะครับผม ตรง Quest ซ้ำนะครับ กดไปที่ quest ตรงนี้นะครับ แล้วก็ repeat quest นะครับ ใครยังไม่รู้ว่าควรจะทำ quest ซ้ำอันไหนดี ผมแนะนำให้ทำอันนี้หรือไม่ก็อันนี้นะครับผมนะ เนี่ยมันจะได้เจ้าตัวตั๋วเข้าฟาร์ม rune หรือว่าตั๋วเข้าฟาร์ม essence นะครับผมเลือกได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะ ผมแนะนำ2อันนี้ละกัน เพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆ โดยการรับ quest เนี่ยเราสามารถกดรับแล้วก็เลือกจำนวนได้เลยว่าจะฟาร์มกี่รอบนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราใช้เจ้าตัวนี้นะครับ หรือเหรียญตารีจิว ลาฮิลออเดอร์นะครับผมได้จากไหนนะครับ ได้ทุกวันนะ ทุกวันวันละ 20 แล้วก็การทำ quest การอะไรต่อๆไปเนี่ยตอนช่วงแรกมันจะได้เยอะมากเลย อย่างผมตอนแรกผมไม่ได้ฟาร์มหรือผมดองไว้ต้อง 500 กว่า อย่าดองให้มันเกิน 78 นะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิน 78 แล้วมันจะไม่รีนะ เพื่อนๆจะต้องใช้ให้หมดนะครับ ผมแนะนำใช้ให้หมดเลยเนาะ หรือใครเหลือก็โอนมาให้ผมได้นะครับ ผมอยากได้มากๆเลย โอเค มันจะได้วันละ 20 นะครับ หรือเพื่อนกดซื้อเพิ่มก็ได้นะ เนี่ย มันจะได้ 3 รอบนะครับ ชาร์จได้ 3 รอบ ใช้เพชรแดง 150 เองอะคือเพชรแดงเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายเลยนะครับ มันหาได้เยอะมากๆเลยนะครับ ใช้ไปเถอะ ได้ของดีมาอัพตัวเยอะแน่นอนครับนะ แล้วก็ค่อยทำ BP ตัวพลังตัวละครขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วเนาะกับการจัดทีมฟาร์มรูนแบบสบายๆ auto auto เนาะผมแนะนำนะครับเหล็กเบสก่อนเนาะหาเหล็กเบสมาใช้เพื่อให้ตัว damage เรามีพลังในการไปฟาร์มรูนดันอื่นๆต่อแล้วก็ไปลงคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับมีคอนเทนต์อีกมากมายให้เพื่อนๆได้ลงแน่นอนนะครับผมก็นี่ก็เป็น EP แรกของผมนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็เป็นประโยชน์กับมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับใครที่เป็นมือแบบเล่นนานๆแล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบรู้ไปแล้วนะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะผมก็ขอแนะนำไว้ด้วยนะครับโอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับและอีกหน่อยผมก็จะถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรแล้วก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็จะไล่อ่านไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้นะครับบ๊ายบาย